เอาละเอิญวัดใหญ่สั่งเดินแล้วกวักมือครับ
เดี๋ยวฝั่งเสื้อสีขาวไว้
เข้มจะเกี่ยวครับต้องใส่แล้วครับผม ปิดเกมครับ นี่ครับ ปรบมือดังๆต้อนรับเฮอร์ไมโอเนส โอ้โห คุณรักนะ แม่ขอตอบคุณรักมาเลยนะครับผม นี่คือครูมวยนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าตรงนี้มวยดีฮะ ทางมวยดีทางบ้านไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยแน่ใจฮะแต่เดี๋ยวรู้เลย ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้ของจริง และคู่ชกของเขาก็ชื่อเสียงไม่ตกมือดังๆต้อนรับสุภาพบุรุษท่านนี้ สุภาพบุรุษที่อายุไม่เป็นปัญหาของเขา ต้นมาทองสอพระนคร แหล่งพระนครตกเข้ามาขวดนะ เอาหน่อย
ไม่มีผิดหวังครับมวยคู่นี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพพร้อมกับคู่พิเศษคู่ไฮไลท์ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเฮอร์ไมโอเนสครับ
ไมโอเนสรอบที่เท่าไหร่แล้ว
รอบที่สี่ครับ
รอบนี้มาเป็นคู่ไฮไลท์ จับคู่มาเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้จักครับ
มีอะไรอยากจะฝากเนื้อไปถึงเขาไหม
ก็ เต็มที่ครับชกให้สนุกครับ
ครับผมขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับแนะนำตัวหน่อยพี่
ต้นมาทองครับ
ครับพี่ต้นมารอบที่
สองครับ
ครับผมพี่ต้นจับคู่มาคู่ไฮไลท์เนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องไหม
บอกน้องใส่เต็มที่
ครับผม
มีอะไรใส่มา
ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับเข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand
เอาขอเสียงกองเชียร์ทั้งคู่ดังๆหนึ่งที อ่าคู่นี้อย่าทำให้คนดูผิดหวังนะครับคู่ไฮไลท์นะสามคู่สุดท้ายแล้ว
อย่าให้เสียสอพระนครครับผมครับผมมวยมันมวยเดินแน่นอน
อายุจะมีผลไหมครับพี่ต้นนี่อายุสี่สิบสี่ครับเฮอร์ไมโอเนสยี่สิบสองครับ
มาแล้วครับต้นมาทองเดียวฝั่งเสื้อสีขาวไว้โอ้ เปียก
ต้นหมัดคู่ครับต้นหมัดคู่ฮะหรือต้นมาทองครับ เฮอร์ไมโอเนสวันนี้แกไม่เล่นนะแกเอาจริงนะครับผม
ทักทายกันไปด้วยฮุกซ้ายฮะ
เอาแล้วฮะอายุจะมีผลกับพี่ต้นไหม อ่าเป็นมวยเนี่ย โอ้พี่เอิญบอกระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำน่องนะเฮอร์ไมโอเนสนะ สามสิบวิผ่านนะผม
เด็ก
สามสิบวิผ่านแล้ว เอาละคู่นี้ผมเชื่อว่าคนดูอยากดูเข้มๆเด็ดๆครับ ตะกบซ้ายโดยเฮอร์ไมโอเนสนะ ต้นมาทองพยายามเดินบดบี้เข้าไปบดบี้เข้าไปแล้วออกอาวุธได้ไหม
เออไมโอ
ขวายาวๆของต้นมาทองนี่มาดีเหลือเกินนะ
พี่ต้นบอกงานไม่ง่ายครับงานไม่ง่ายครับ
เจอของแข็งเข้าแล้วครับพี่ต้นมาทองนี่ เฮอร์ไมโอเนสก็สวมหมวกกันน็อกครับจบจบอ่าหลอกล่อฮะ
ต้องอย่าลืมนะครับเรามีเวลาแค่หนึ่งยกสามนาทีเท่านั้น
แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่สองนาทีเท่านั้นนะ สองนาทีเท่านั้นครับ เอาละสองนาทีครับผม เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หลังติดกองเชียร์แล้วเฮอร์ไมโอเนสนะ
เฮอร์ไมโอเนสบอกเดี๋ยวผมเติมกลับเข้าฝั่งเลย
โอ้โหส่งกลับสอพระนครเลยคนนี้ ต่อยเข้ามุมเลยครับผม เอาละที แย็บไปก่อนนะแย็บนำไปก่อนครับเฮอร์ไมโอเนสนี่ดูท่าจะเป็นมวยนะ ต้นมาทองจะแก้เกมนี้ยังไงครับ ต่อยได้ไหมออกอาวุธได้ไหม ปิดได้ปิดเกมครับปิดได้ปิดเกมครับ โอ้หนักหนักนี่ฮะหนักหนักอยู่ที่เฮอร์ไมโอเนสนะ
โอ้ย แหมอาจจะด้วยอายุครับผมทำให้การคิดการอ่านเนี่ยมันบางทีมันคิดได้ครับแต่ออกไม่ได้ครับสำหรับต้นมาทองฮะ
การหายใจนี่ร่างกายเริ่มมีส่งผลแล้วคุณเป้ฮะ มาแล้วเฮอร์ไมโอเนสฮะฉายครับผม เอาละเหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีแล้วครับผมเหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีแล้ว
ตอนแรกแกกะมาโชว์ครับแต่เจองานไม่ง่ายครับผมสำหรับพี่ต้นเฮอร์ไมโอเนส
หนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับผม สำหรับเกมนี้จะมีการนับน็อกเกิดขึ้นหรือเปล่า
เอาละเหลืออีกสี่สิบวิสุดท้ายครับมีเท่าไหร่ต้องฉายแล้วครับสี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
สี่สิบวิแล้วครับผมจะทำยังไงกับมัน
เฮอร์ไมโอเนสก็พยายามจะปิดเกมอยู่นะแต่ต้นมาทองก็มาแข็งมาดีเหลือเกินครับ ทางด้านมุมสองนครสั่งลุยนะครับ สามสิบวิสุดท้ายครับสามสิบวิสุดท้ายครับ นี่ครับ ขวาตรงครับผม
เผลอไม่ได้ครับผม
เอาละเอิญวัดใหญ่สั่งเดินแล้วกวักมือครับเพื่อนรักเดินเพื่อนรักเดิน
เดินเมาก็เดินสู้ไม่ได้ก็เดิน
เอาก่อนนะไม่มี
โอ้ยตามไปอีกดอก
ยี่สิบวิสุดท้ายนะครับยี่สิบวิสุดท้ายนะครับ
ยี่สิบวิแล้วดูว่าต้นมาทองจะรอดไปได้หรือเปล่าหรือจะมีเกมพลิกหรือเปล่า
เอาฮะยี่สิบวิสุดท้ายจะเป็นยังไง สิบวิสุดท้ายแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
แม่ ถามว่าอายุแกป่านนี้ก็โอ้โห
ทำได้ขนาดนี้พี่ต้นนี่นะต้องนับถือหัวใจแล้ว
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผู้ไฮไลท์วันนี้ พี่ต้นเป็นไงบ้างวันนี้
น้องทำเองดี
เราเห็นเราแสบตาอยู่เพราะอะไร
มันมวย
น้ำมันมวยติดนวม รอบหน้าใหม่นะครับครับครับผมเฮอร์ไมโอเนสวันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยมากครับเหนื่อยผมพี่เราพี่ต้นมีอะไรจะฝากถึงไหม
ต้นแกแข็งแรง
ครับผม ฝากดูแลด้วยนะครับ
ปรบมือทั้งคู่หนึ่งทีครับทุกท่านครับ และขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดเจ็บ
ก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยืนแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club